สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางนิชากรวงใหญ่ ครูกศน.ตำบลสามเรือน กศน.อำเภอเมืองราชบุรี วันนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่วิชาลูกเสือกศน.ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น คุณธรรมจริยธรรมของลูกเสือ จะมีสาระสำคัญคือคำปฏิญาณและกฎของลูกเสืออาจเปรียบเสมือนศีลของลูกเสือ เป็นหลักสำคัญที่ทำให้ลูกเสือประพฤติปฏิบัติตนให้มีคุณธรรมจริยธรรม มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ รู้จักบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่น มีระเบียบวินัย และไม่ก่อให้เกิดความยุ่งยากใดๆในบ้านเมืองเรา คำปฏิญาณคือคำมั่นสัญญาที่ลูกเสือทุกคนจะต้องให้ไว้กับผู้บังคับบัญชา เพื่อความเป็นพลเมืองดีของชาติ กฎของลูกเสือก็คือข้อปฏิบัติที่ลูกเสือต้องยึดเป็นแนวทางการปฏิบัติตนในชีวิตประจำวัน และการนำคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือมาใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นทางหนึ่งที่จะสร้างพลเมืองดีของประเทศชาติได้ค่ะ ในการอยู่ร่วมกันในสังคมจำเป็นจะต้องอาศัยกฎระเบียบ เพื่อเป็นรากฐานในการดำเนินชีวิตให้เป็นปกติสุข ของครอบครัวชุมชน สังคม และประเทศชาติ ที่จะอยู่ร่วมกันด้วยความผาสุกและยั่งยืน
ความหมายคำปฏิญาณของลูกเสือ คำปฏิญาณของลูกเสือคือคำมั่นสัญญาที่ลูกเสือทุกคนต้องให้ไว้แก่ผู้บังคับบัญชา เป็นถ้อยคำที่กล่าวออกมาด้วยความจริงใจและสมัครใจ คำกล่าวนี้สำคัญอย่างยิ่งในชีวิตการเป็นลูกเสือ เมื่อกล่าวแล้วต้องปฏิบัติตามให้ได้ เป็นการส่งเสริมให้ลูกเสือรักเกียรติของตน เพื่อความเป็นพลเมืองดีของชาติ โดยอาศัยคำปฏิญาณเป็นอุดมการณ์นำไปปฏิบัติในชีวิตได้
คำปฏิญาณของลูกเสือ มีดังนี้ ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อ 1 ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อ 2 ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อ 3 ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ข้อ 1 ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ชาติประกอบด้วย แผ่นดิน น่านน้ำ และประชาชนพลเมืองที่อยู่รวมกัน โดยมีกฎหมาย ขนบธรรมเนียม ประเพณี และวัฒนธรรมเป็นหลักปฏิบัติ ลูกเสือทุกคนต้องปฏิบัติตนให้เป็นพลเมืองดีของชาติ ศาสนาทุกศาสนา มีความมุ่งหมายเดียวกันคือ สอนให้ทุกคนเป็นคนดี ละเว้นความชั่ว ให้กระทำแต่ความดี ลูกเสือทุกคนต้องมีศาสนา ลูกเสือจะนับถือศาสนาใดๆก็ได้ พระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ ลูกเสือทุกคนต้องปฏิบัติตนตามรอยพระยุคลบาท ข้อ 2 ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ลูกเสือทุกคนเป็นผู้มีจิตอาสา ไม่นิ่งดูดาย เอาใจใส่ผู้อื่น มีความพร้อมที่จะเสียสละเพื่อส่วนรวมทุกโอกาสที่จะพึงกระทำได้ ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลูกเสือเป็นผู้มีเกียรติและได้รับการยกย่องชื่นชมจากประชาชนทั่วไป ข้อ 3 ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ กฎของลูกเสือเปรียบเสมือนศีลของลูกเสือที่เป็นหลักยึดเหนี่ยวให้ประพฤติปฏิบัติในสิ่งดีงาม ความหมายกฎของลูกเสือ กฎของลูกเสือหมายถึง ข้อปฏิบัติที่ลูกเสือต้องยึดเป็นแนวทางการประพฤติปฏิบัติตนในชีวิตประจำวัน กฎของลูกเสือมี 10 ข้อดังนี้ ข้อ 1 ลูกเสือมีเกียรติเชื่อถือได้ ข้อ 2 ลูกเสือมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และซื่อตรงต่อผู้มีพระคุณ ข้อ 3 ลูกเสือมีหน้าที่กระทำตนให้เป็นประโยชน์และช่วยเหลือผู้อื่น ข้อ 4 ลูกเสือเป็นมิตรของคนทุกคน และเป็นที่รักกับลูกเสืออื่นทั่วโลก ข้อ 5 ลูกเสือเป็นผู้สุภาพเรียบร้อย ข้อ 6 ลูกเสือมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ ข้อ 7 ลูกเสือเชื่อฟังคำสั่งของบิดามารดา และผู้บังคับบัญชาด้วยความเคารพ ข้อ 8 ลูกเสือมีใจร่าเริงและไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ข้อ 9 ลูกเสือเป็นผู้มัธยัสถ์ ข้อ 10 ลูกเสือประพฤติชอบด้วยกาย วาจา ใจ เพื่อความชัดเจนในกฎของลูกเสือทั้ง 10 ข้อ จึงมีคำอธิบายเพิ่มเติมดังนี้ ข้อ 1 ลูกเสือมีเกียรติเชื่อถือได้ ลูกเสือต้องประพฤติตนเป็นคนดี เป็นผู้มีระเบียบวินัย ผู้อื่นย่อมจะชื่นชมเชื่อถือ จะเป็นที่ไว้วางใจแก่คนทั้งหลาย โดยเฉพาะในขณะที่ลูกเสือสวมเครื่องแบบอันทรงเกียรติ ย่อมจะไม่ทำสิ่งใดๆที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียเกียรติของลูกเสือ ข้อ 2 ลูกเสือมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และซื่อตรงต่อผู้มีพระคุณ ลูกเสือต้องเทิดทูนสถาบันทั้ง 3 ได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ บรรพบุรุษของเรา ยอมพลีชีพเพื่อชาติมาแล้ว เพื่อรักษาสถาบันนี้ไว้เพื่อให้ประเทศชาติของเรายังคงอยู่ต่อไป จงทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในฐานะที่เราเป็นลูกเสือ ข้อ 3 ลูกเสือมีหน้าที่กระทำตนให้เป็นประโยชน์และช่วยเหลือผู้อื่น ลูกเสือต้องเป็นผู้รู้จักการเสียสละไม่เห็นแก่ตัว พร้อมที่จะบำเพ็ญประโยชน์ให้กับบ้าน สถานศึกษา สังคม ชุมชน ตลอดจนประเทศชาติ ด้วยการเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ ตามความสามารถและโอกาส และพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถให้พึ่งตนเองได้ และสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ ข้อ 4 ลูกเสือเป็นมิตรของคนทุกคนและเป็นพี่น้องกับลูกเสืออื่นทั่วโลก ลูกเสือจะต้องเป็นผู้มีจิตใจอบอ้อมอารี รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ทุกๆคน โดยไม่เลือกว่าเป็นเชื้อชาติศาสนาใดๆ รวมทั้งมีความรู้สึกเหมือนหนึ่งว่าเป็นพี่น้องกับลูกเสืออื่นทั่วโลก ต้องมีการทำงานร่วมกัน ต้องอยู่ร่วมกัน ต้องประพฤติปฏิบัติดีทั้งกายวาจาใจ คือต้องรู้จักแสดงน้ำใจกับผู้อื่น ช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเต็มใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เสียสละ มีอัธยาศัยไมตรีกับคนทั่วไป ยิ้มแย้มแจ่มใส ข้อ 5 ลูกเสือเป็นผู้สุภาพเรียบร้อย ลูกเสือต้องเป็นผู้มีกิริยาและวาจาสุภาพ อ่อนโยน อ่อนน้อม มีสัมมาคารวะทั้งทางกาย วาจา และใจ ไม่ยกตนข่มท่าน แต่งกายสะอาดเรียบร้อย แสดงวาจาไพเราะ นุ่มนวล เตือนตนให้ประพฤติดีประพฤติชอบ และมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ข้อ 6 ลูกเสือมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ ลูกเสือต้องเป็นคนที่มีจิตใจเมตตากรุณาต่อสัตว์ ไม่รังแกสัตว์ หรือทรมานทารุณสัตว์ให้รับความเจ็บปวด หรือกักขังสัตว์ มีใจปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ข้อ 7 ลูกเสือเชื่อฟังคำสั่งของบิดามารดาและผู้บังคับบัญชาด้วยความเคารพ ลูกเสือต้องเคารพและเชื่อฟังคำสั่งบิดามารดา ซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิด เป็นผู้เลี้ยงดูเราจนเติบใหญ่ มีพระคุณอย่างใหญ่หลวง และต้องเชื่อฟังคำสั่งของครู อาจารย์ และผู้บังคับบัญชา ที่ล้วนมีประสบการณ์ในชีวิตที่สามารถชี้แนะแนวทาง ให้สิ่งที่ดีแก่เรา ลูกเสือจึงต้องเคารพและเชื่อฟัง ข้อ 8 ลูกเสือมีใจร่าเริง และไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ลูกเสือต้องเป็นผู้ที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ร่าเริงอยู่เสมอ ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก แสดงถึงมิตรภาพ มีไมตรีจิตที่ดีต่อกันด้วยความเต็มใจ ข้อ 9 ลูกเสือเป็นผู้มัธยัสถ์ ลูกเสือต้องเป็นผู้รู้จักเก็บหอมรอมริบ ประหยัดใช้จ่ายเฉพาะที่จำเป็น ตามฐานะของตน ต้องประหยัดทรัพย์สินทั้งของตนเองและผู้อื่นด้วย รวมทั้งต้องไม่รบกวนเบียดเบียนผู้อื่น ข้อ 10 ลูกเสือประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ ลูกเสือต้องรู้จักสำรวมกายวาจาและใจ คือทำดี คิดดี พูดดี ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน ต้องรู้จักเหนี่ยวรั้งควบคุมสติ บังคับข่มใจตนเอง ละอายตนเอง คำนึงถึงมัญญาตของตนเองตลอด จนไม่คิดเบียดเบียนทำร้ายผู้อื่น เป็นผู้ที่สุภาพอ่อนโยน ปฏิบัติตนให้เหมาะกับกาลเทศะและสังคม ความหมายคติพจน์ของลูกเสือ เสียชีพอย่าเสียสัตย์ หมายความว่าให้ลูกเสือรักษาความซื่อสัตย์ มีสัจจะยิ่งชีวิต จะไม่ละความสัตย์ถึงแม้จะถูกบีบบังคับจนเป็นอันตรายถึงกับชีวิตก็ตาม ก็ไม่ยอมเสียสัจจะเพื่อเกียรติภูมิ คำปฏิญาณและคำมั่นของลูกเสือ คติพจน์ของลูกเสือแต่ละประเภท ลูกเสือสำรอง ทำดีที่สุด หมายความว่าปฏิบัติหน้าที่ของตนที่มีอยู่ให้ดีที่สุด ลูกเสือสามัญ จงเตรียมพร้อม หมายความว่า เตรียมความพร้อมทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ในการปฏิบัติหน้าที่ที่รับผิดชอบ ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ มองไกล หมายความว่าการมองให้กว้างและไกล ฉลาดที่จะมองเห็นความจริงของสิ่งต่างๆ ว่าผลการกระทำภารกิจของตนอาจส่งผลกระทบถึงภารกิจอื่นผู้อื่น ลูกเสือวิสามัญบริการ หมายความว่าการกระทำด้วยความตั้งใจที่จะทำให้ผู้อื่นมีความสะดวกหรือลดปัญหา หรือความทุกข์หวังเพียงให้ผู้รับบริการได้รับสิ่งที่เหมาะสมที่สุดเสมอ โดยไม่หวังรางวัลหรือสิ่งตอบแทนใดๆ
หน่วยที่ 4 เรื่องที่ 2 คุณธรรมและจริยธรรม จากคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือ คุณธรรมจริยธรรมจากคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือ เน้นการปฏิบัติตนให้เป็นพลเมืองดี พร้อมที่จะนำความสุขความเจริญ ความมั่นคงมาสู่บุคคล สังคม และประเทศชาติ มีดังต่อไปนี้ค่ะ
1. ความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 2. ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ 3. ความมีระเบียบวินัย 4. ความซื่อสัตย์ 5. ความเสียสละ 6. ความอดทน 7. การไม่ทำบาป และ 8. ความสามัคคี
การนำคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือมาใช้ในชีวิตประจำวัน ปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้กระบวนการลูกเสือวิวัฒนาการมีความก้าวหน้ากว่ากระบวนการอื่นๆ ก็คือคำปฏิญาณและกฎ ซึ่งผู้เป็นลูกเสือต้องยอมรับและนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันด้วยความเคยชิน เช่น เมื่อผู้เรียนได้เรียนเกี่ยวกับคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือแล้ว ผู้เรียนจะต้องทบทวนทำความเข้าใจให้ถ่องแท้ และนำไปสู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ มาถึงช่วงสุดท้ายของการนำเสนอแล้วนะคะ ขอให้นักศึกษาทำแบบทดสอบ และใบงานต่างๆท้ายบทเรียน และหวังว่าการนำเสนอในวันนี้ นักศึกษาจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ